ยายออกไปทำมาหากินเลยเด้อจ้า ลุ้นเบิ่งยายจะไปเอาหยังมื้อนี้ นี่จ้า แฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ จะพาลงท่งลงท่าหากินหาอยากเด้อจ้า ได้อันไหนเอาอันนั้นเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ แฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแน่เด้อ พี่น้องลงท่งลงท่าล่ะ มื้อนี้ตาทองบ่ได้มาเด้อ มาพี่อ้ายเสริมมา พี่อ้ายเสริมกับยายบาทกับยายตู่ มาหาลงท่งลงท่าหาของกินของอยาก ตาทองลาวบ่ค่อยสบายมื้อนี้ ลาวเลยพักผ่อนก่อน มาแต่ยาย เจ้า ให้เจ้า ให้เจ้าหน้าก็ได้ จะทวงอย่าตื่นเด้อ นี่เด้อจ้าเด้อ มาหาสาหร่ายทะเล หรือเทา บ้านอีสานบ้านเฮา เรียกเทา พู้น พี่อ้าย หาอยู่ทางพู้น เทา นี่จ้ะ เทื่อจะหากินได้นี่ หายากยากเด้อพี่น้อง
บ่ได้กินง่ายๆ
บ่ได้กินง่ายๆเลย
มันยังอ่อน ลูกมันเขาเอาดุ
เอาใหม่เอาบ่ เอาใหม่บ่บัด เดี๋ยวจะหักใหม่ ได้ ไปแล้วเอาดีค่ะ เขาพัฒนาแล้วแล้ว
หญ้าเขาเอามาเขาเนี่ย
หยังพี่อ้าย แมงน้อยบ่พี่อ้าย
แมงน้อย
ป๊าด แมงน้อย เออ พี่อ้ายมาก่นกินแซ่บๆเด้อพี่อ้าย นี่
เอาหญ้าเอาใบบัวมาปั่น
พี่อ้ายเรา อู้ เอาง่ายๆเด้อพี่น้อง ยังบ่ละหันอยู่บึบๆๆอยู่
แม่เรารู้จักหนู
เออ
มันบ่มีขี้มือ
<laughs> ผู้สาวกับผู้บ่าวเพิ่นแซวกันเด้อนี่ <laughs> พี่อ้าย อยู่ทางเมียบ่มา อยู่ทางเพิ่นแซว <laughs> <laughs> มาเฒ่าก็ม่วนเด้อพี่อ้ายเนาะ <laughs> เมียพี่อ้ายว่าเห็นว่าบ่ปาก อย่า <laughs> ยึกยักแล้วว่ะ
มันบ่ทันไป บ่ไป มันบ่มี คันมีมันเขียว
ตัวนี้เขาเอิ้นเทา
เทาผ้าอ้อม
เทาผ้าอ้อม คันแม่นเทาเก่านี่เป็นเก่าๆ เลยเด้เนาะ ทางใต้
มันก็เป็นก้อนแล้วเนาะ โยโคอยู่ ร่วมมาเลยว่ะ
แม่น กินแต่ป่น มันก็ได้ปั่นหนึ่งบักใหญ่ก็ใส่บักเขือมันก็ตึงขึ้น ไปหาใส่บักถั่วแซ่บๆ ได้พี่อ้าย เจ้าสิใส่เฟือง
เออ
ใส่ไผล่ะกิน
ถั่วเฮือยพริก โอ้นี่ เฟือง โอ้ อันนี้มันก็แซ่บอยู่บักถั่ว คันมันมีได้
เขาบ่ได้หั่นจังซี่เด้พี่อ้าย เขาดึงขึ้นเทื่อละน้อยได้
ว่าไม้แม่นก็บ่เอาไม้มานำ
เอางามๆ เฮาไป เฮาได้หลายกว่า 20 บาท
ยายตู่เราว่าเราบ่ฮู้เอาเราว่า
บวกเอากับลูก ไปกับแม่เราสิ
เอาดึงขึ้นได้ไหมบัด เอายกขึ้น เออ เฮ็ดจังซั่นกันแล้วเขาหูเบา หูเบาก็ได้ เออ นั่น เออ นั่น
เออ จังซี่นะ บ่มีหยังเหลือเลยเนาะ
เออ
มีก็มีบ่ล่ะ
เอาใส่ปลาทู ใส่ปลาทู
มีแล้วเสีย
ปลาทูเขามีอยู่ตัวหนึ่ง
แต่กี้เพิ่นตำเขียดอีหมูใส่ได้
คนเฒ่านะ
ตำ
ยามนี่ แต่ก่อนนี่แม่นก็เขาหว่านกล้าเด้เนาะ เจ้าค่อยนี่
ว่าสิเอาเงินไปให้ป้าใหม่กินน่ะ
แม่นหยังพี่อ้าย บูบ่
กูมา
บู ตัวใหญ่ติพี่อ้าย
ลูกนี่แหละ
ฮะ ปลาบูตัวใหญ่บ่
ใหญ่แล้วเนาะปลาบู
เอาผู้เดียวบ่ได้ง่ายเด้อ
เอาผู้เดียวก็สายผู้เดียว
ดีได้ข่อยมานำ
พี่อ้ายแล้วเอา เออ นั่น
ปั่นให้แม่ไปถึงใส่
เดี๋ยวจะค่อยอัน
จะค่อยปั่นแล้วอะ
เออ เรื่อยๆ ก็เฮ็ดเรื่อยๆ ไปนำเนี่ย
ก็เฮ็ดว่า
บ่ เอาน้ำขันออกเรื่อยๆ นำเนี่ย
นี่พี่น้องงามๆ เลย เห็นบ่ น้อยๆ เลย ได้สองปั่นล่ะ พอลาบแล้ว พอลาบแล้ว ใกล้สิพอลาบแล้ว ยายตู่ <laughs> ยายตู่เคลียร์เล่นอยู่ <laughs> เตาเผาอ้อมก็มันจะเอาแบบนี้เขาแม่นเท่าเก่านี่นะมันอยู่
เอาเจ้าเบาเจ้าเบา
นี่โจมเอาโจมเอาเขาอยู่ทางใต้นี่
ตั้งจุกูจะเกี่ยวเจ้าเบาเจ้าเบา
เออ นี่ ยายเบิ่งเขาเอาเท่าแล้วมาเบิ่งแมงหน่อยมา ตัวนี้เขาเอิ้นแมงหน่อยหู้เด้เนาะ มันบ่อยู่ในต้นไม้เขาเอิ้นแมงหน่อย
แม่งลงใหม่อะไรมันเคยอยู่กันในตัวนี้
ตัวนี้เขาเอิ้นแมงหน่อยหลุมพี่ไอ้วะ นี่
หน่อยนึงก็อยู่ในขี้ดิน
เนาะ ตี
สิเอาได้กินบ่
กูละว่าแกจบผมจนเก่ง
ผมว่าแต่อยู่จบความเจ็บแก้ม
พอเจ้าก็จะแก้วผู้เป็นเขียวๆอยู่เจ้าเบาเจ้าเบา
แต่ว่าผัวเราไปใส่ตู้เย็นไว้
นะ
ว่าเย็นเค็ม
เฮ็ดแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ
ใส่ตู้เย็นแล้วก็มาเฮ็ด เราเศร้ามานะก็สิว่าเราดี
เศร้าเลี้ยวเศร้ายางเลี้ยว
พี่อ้ายกลัวสิได้กินนี่
มันก็ทุกเท่าเลยบ่ได้ทุกคน
<laughs> เข้าหายากเลย น้องเลยงามๆเลย พี่น้องได้หลายแล้วพ่อลาบแล้ว
เนี่ย
ไปบัดนี้
คนหน่อยกับคนที่สองดิ
กลางคนกลาง
ก็ไปติดตามลาบได้เลยจ้า
เนี่ยข้างเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ไปปั่นออกนี่ก็งามลางสางว่านี่แล้วก็เลือกไว้แล้วก็กินออก
ไปปั่น เอาแล้วไปบัดนี้ยายสิไปให้ลาบ
ฮ้อนกินก็ลวก
หยังพี่อ้าย ฮะ เออข่อยมาเลยข่อยขอได้เล่าแล้ว เออ
หอมเป้น้ำเด้
เออ
อ
ให้ขอเนี่ยเด้อ
เอาบ่เป็นหยังหรอกมันทำ
สวัสดีจ้า ยายสิต้มบักเขือ ไปจ้าเด้อยายหาเท่ามาแล้วก็สิต้มบักเขือเอาไปใส่หม้อ โคตรแล้ว
เขาบ่เอาเรื่องนี่บัดนี้เขาให้เอากัน คันนี้กูตีเนาะ
มันก็นี่ผู้ปูนตี
ใส่ปลาแดกให้นัวนัวโหนโหนใส่หลายคนเลย เอาหัวปลาหัวน้องที่กว่า
เออเอาหัวปลานี่เออ
หัวปลา
ได้หรอ
หวาน
เอา โอ้ยปลาแดกหอมดีพี่น้อง เทใส่เลยเออ
ปลาแดก ปลาคอปลา
โอ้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 เอาพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกเด้อเฮ็ดอี
นี่ปลาแตกตอนใหญ่
เออ แบบอีสานนี่แหละ
นี่เอาน้ำใส่น้ำหม้อ
เออเอา
กิน
พี่น้อง
กินนี่แหละ บ่ได้ยากใส่
เดี๋ยวจะได้กิน
ปลาทูเค็ม
กินปลาแดกของเตะหูดังจน
เยอะ เออ
เตะดังตวนๆแล้ว
เดี๋ยวจะได้กินนี่ยากยากเฮ็ดยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกบ่ อีกหน่อยจักหน่อย
พ่อเออ
ที่ใด
ตักออกแล้วก็ตำ
ตักออกให้มันเย็นนะจ๊ะเนาะ
ใส่ ต้องใส่ปลาทูนำเด้อจ้าเด้อ เอาของคาวใส่นำจะมันสิแซ่บ มีปลาข่อ มีปลาหยังก็ใส่ได้ เอาใส่ปลาทู ปิด
ตำปลาทูนะจ้าเนาะ
ปลาทูก่อน พี่น้อง นี่
ใส่บักเขือ
ใส่บักเขือลงไป อุ๊ย อย่าลืม บักเขือลงไปเนาะพี่น้อง อู้ เขืออีหลี บังบ่ล่ะพี่น้อง
ยั่ว ยั่ว
ปิดตัวนี้ใส่น้ำ
ปิดใส่เรื่อยๆ
ในน้ำ น้ำ
เออ ปิดใส่นี่ก็ได้ดอกมัน อันนี้ พริกผงลงไป อ้าว พอ
บ่แล้ว กำลังขึ้นตั้ง
นัวๆ เอาพี่น้องนี่ ลวกเอาเด้อจ้าเด้อ นี่ ใส่น้ำร้อน นี่
เอาน้ำมันก่อนนะยาย เอา
เด้อ ลวกน้ำร้อนเด้อ
ลวกให้มัน
นี่หมู่เพิ่นบ่ลวก ยายแต่ยาย ของยายลวก เออ นี่ ลวกได้แล้วก็ค่อยได้ทำได้ปรุงเนาะพี่น้องเนาะ สองกระซ้อน
สอง
เออ
อ้าว ล้างเพื่อความมีแมงอะไรอะไร
เออ เขาบอกอันนี้
เขาบอกกินสด
เออ มันกินสด เทื่อเดียวของหมู่เพิ่นกินสด ของยายบ่กินสด
นำกันหมดบ่ยาย
ลงนี่นะ ใส่ในหม้อเลยแหม ป๊าด ว่าให้ใส่ในหม้อ
อะไรก็ได้ดอก
โอ้ ฝีมือยายตู่กับยายตู่เด้อพี่น้อง
ไหนกุ้ง ตัวนี้ก็หอมตัวนี้
หอม เออ อันนั้นพี่น้อง นี่
ตัวนี้ก็หอม เทาลง
อ้าว
เออ
เทาลงไปลวกแล้ว เออ
เอาหอมลงไปใส่
เออ หอม มีหอมหูเสือด้วยจ้า หอมเปรย์
เอามาลงมาบัดนี้
แล้วก็หอม เอาหอมลงไป
โอ้ น่ะ อีกแล้ว
เออ
เอาออกมา
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินในยายเด้อ แซ่บๆเลยแหละ โอ้ย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
เอาขั่วลง
เออ
ขั่วหลายโพดว่า จะว่าน้อยอยู่
นี่แล้วก็เอาบักแข้ง บักแข้งลงไป ป๊าดพี่น้อง เออ แซ่บๆเลย
โอ้ย ไปขายได้ 200-300
นี่ ตักแบ่งไว้
ใส่ไปบาด
ลดลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่น้ำปลาแดก
พ่อใหญ่ เจ้ามา
แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มากินในยายเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฉิม
สูเทื่อเขาใส่บักถั่วใส่บักหยังแน่นอน มื้อนี้มันบ่มีบักถั่วพี่น้อง กินแบบบ้านๆเด้อจ้าเด้อ
จะได้บัดนี้
ให้บอกเขาเจ้า
พี่ถ้าพี่
กินอ่างเด้อจ้าเด้อยายก็สิจบคลิปยายเฮ็ดอันนี้แล้วยายบ่ได้กินอ่างแล้วยายสิจบคลิป ลาเท่าไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ยายยายโดยที่เจ้าบ่ลงหาแต่ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บๆเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า